ถ้ารู้ว่าการนอนนิ่งๆมันทรมานขนาดนี้ เราคง ดูแลตัวเองดีกว่านี้ สวัสดีค่ะ เราชื่อใบเตย เราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละ อยู่กับเพื่อนกินของอร่อยทุกวัน อืม แต่แค่เราไม่ออกกำลังกายหรอกนะ แค่เรียนก็เหนื่อยแล้วว่าจะออกอะไรอีก เราว่าร่างกายเราก็ปกติดีนะ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัวอะไรด้วย แล้วทำไมตอนเริ่มแรกเราเป็นแบบนั้นน่ะหรอ มา เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง ย้อนไปก่อนว่าวันนั้นน่ะก็เป็นวันหยุดวันหนึ่งที่เรานัดเพื่อนไปเที่ยวกัน หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวกันตามปกติ กินของอร่อย เดินเล่น ทำหมดทุกอย่างอะทำเหมือนปกติแบบทุกๆวันนั่นแหละ แต่ในตอนที่พวกเรากำลังจะแยกกัน เราก็
ญาติคนไข้ใช่ไหมคะ คนไข้มีอาการเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้เซลล์เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย ซึ่งเกิดจากหลอดเลือดในสมองอุดตันค่ะ และทางเราได้วินิจฉัยว่าคนไข้เป็นสโตรกนะคะ
ก็นั่นแหละ เราเป็นสโตรก เราก็อยู่โรงพยาบาลไปสักพักหนึ่งเลยแหละ ในทุกๆวันเราก็ทำกายภาพตามที่หมอบอก จนวันที่เราได้ออกจากโรงพยาบาลสักที
คนไข้ต้องมีวินัยในการทำกายภาพบ่อยๆนะคะ จะได้หายไวๆ
ก็แค่กายภาพอะคงไม่ยากหรอก หรือเปล่านะ ขอพูดใหม่ กายภาพยากมากเลยอะ ก็แค่เดินเอง ทำไมถึงล้มแล้ว แล้วก็แค่หยิบของอะ ขนาดอันเล็กยังหล่นเลย ท้อเลยอะตอนนั้น ถ้าไม่มีกำลังใจในการทำแล้วอะ สิ่งที่เราทำในทุกๆวัน ทำไมวันนี้เราทำไม่ได้อะ คงไม่หายหรอก จนวันหนึ่งเพื่อนส่งคลิปของหมอซีมา เขาก็เคยเป็นสโตรก แต่เขาก็ทำกายภาพจนหาย เราเลยมาคิดว่าขนาดเขายังทำได้ ลองดูอีกสักที เราก็ทำได้สิ หลังจากนั้นเราก็ทำกายภาพทุกวัน จนเรากลายเป็นปกติเหมือนวันนี้นี่แหละ